พระคุณครู ดังเทียนทองส่องชีวิต พระประดิษฐ์ วิชา นำมา ส่ง ทั้งศิษย์น้อยศิษย์ใหญ่ ค่อยบรรจง ครูยืนยงในท้องศิษย์ ติดตรึง ใจ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนนทวัฒน์ศรีแสงฉาย เอกคอมพิวเตอร์ศึกษาคณะศึกษาศาสตร์ค่ะ
ดิฉัน ค่ะดิฉันนางสาวชนิภาของเลิศพานิชค่ะเอกคอมพิวเตอร์ศึกษาคณะศึกษาศาสตร์ชั้นปีที่2ค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะนา
ก็วันนี้นะคะเรามาอยู่ในงานวันไหว้ครูนะคะประจำคณะศึกษาศาสตร์ค่ะ
ใช่ค่ะเป็นงานไหว้ครูของทางเรานะคะ ซึ่งมีประจำจัดทุกปีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พาดูบรรยากาศงานกันแล้วกันนะคะวันนี้
ค่ะ
เราจะเข้าไปดูเลยค่ะ
เราเข้าไปดูเลยนะคะข้างในเป็นยังไงบ้าง
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้ก็เป็นวงดนตรีนะคะไว้ใช้ประกอบการบรรเลงนะคะในวันไหว้ครูค่ะ ค่ะนะคะก็จะบอกว่า มีคณะนิสิตของคณะศึกษาศาสตร์นะคะมีวงดนตรีเล่นมากมายนะคะมีหลายประเภทด้วยกันค่ะ
ซึ่งวงดนตรีไทยนะคะ ก็จะเป็นวิถีไทยและประเพณีไทยอย่างหนึ่งค่ะ
ใช่ค่ะช่วยสืบสานวัฒนธรรมไทยให้เราคงอยู่ต่อไปนะคะ
เป็นนิสิตใหม่ของเรานะคะ คณะศึกษาศาสตร์ปีนี้นะคะเป็นปีที่น้องๆได้มาไหว้ครูเป็นปีแรกนะคะ
ใช่ค่ะต้อนรับก็คณะเรานะคะ อย่างแรกก็คือเราก็ต้องมีการมาถวายรับขวัญนะคะน้องๆใหม่แล้วก็โดยมีอาจารย์นะคะบุคลากรหลายๆท่านอาจารย์ศึกษาของเราค่ะให้พรแก่ ในวันครูค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายวีรยุทธ์ศรีคำนิสิตคณะศึกษาศาสตร์ชั้นปีที่2ผู้ที่เป็นครูนั้นใช่ว่าจะมีแต่ความรู้ในทางด้านวิชาการ และในทางการสอนเท่านั้น หากจะต้องรู้จักอบรมเด็กทั้งในด้านศีลธรรมจรรยาและวัฒนธรรม รวมทั้งให้มีความสำนึกรับผิดชอบในหน้าที่ด้วย พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
การไหว้ครูนะคะของชั้นปีเราคณะศึกษาศาสตร์นะคะ
ค่ะทุกคนจะเห็นนะคะของฝ่ายชายนะคะจะเป็นพานธูปเทียนส่วนของฝ่ายหญิงนะคะจะเป็นพานดอกไม้ค่ะซึ่งแต่ละชั้นปีนะคะเดี๋ยวเราจะได้มาดูกันต่อไปนะคะว่าแต่ละชั้นปีจะจัดดอกไม้เป็นสวยงดงามอย่างไรนะคะ
จริงๆแล้วนะคะ ดอกไม้ที่เสียบหรือว่าใส่อยู่ในพานนะคะ จะสื่อถึงความหมายต่างๆใน ประเพณี แล้วก็วิถีไทย อ่า ที่หมายถึงว่าคือหมายถึงว่าครู
ค่ะ
ครูครูคือใครในวันนี้ ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาล ใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์ ใช่อยู่นานสอนนานในโรงเรียน
ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด ให้รู้ถูกรู้ผิดคิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์รู้ยากรู้ภาคเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้รู้สร้างงาน
ครูคือผู้เสริมสร้างวิญญาณมนุษย์ ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉาน ครูคือผู้สร้างสมอุดมการณ์ ครูทำงานเหนื่อยเพื่อใครใช่ตนเอง
ครูจึงเป็นนักสร้างที่ใหญ่ยิ่ง สร้างคนจริง สร้างคนกล้า สร้างคนเก่ง สร้างคนให้ได้เป็นตัวของตัวเอง ขอมอบเพลงนี้มาครูจำ
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูดีให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้าท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศให้คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้ชัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
และก็จบไปแล้วนะคะกับพิธีไหว้ครูของคณะเรานะคะต่อไปเป็นอะไรคะ
ต่อไปนะคะเราจะถามความรู้สึกของเพื่อนนะคะ หลังจากที่เราได้ทำพิธีกรรมการไหว้ครูไปแล้วนะคะ
ประกาศเดี๋ยวเสร็จแล้วนะครับ เชิญคณะกรรมการทางนู้นทุกท่านนะครับถ่ายรูปร่วมกันนะครับ
เอาจะให้ถ่ายไปใช่ไหมเนี่ย
สวัสดีค่ะแนะนำตัวเลยค่ะ
ชื่อธีรนัทครับ ครับรู้สึกดีครับเพราะว่า ช่วงนี้เป็นครั้งแรกของนะครับเพราะว่า คณะเป็นพ่อแม่ผู้ปกครอง ยามที่เราไปโรงเรียน มีครูนะครับคอยดูแลเรานะครับตั้งแต่วันแรกว่า ก็รู้สึกว่าดี
ไม่ทราบว่าวันนี้มีอะไรคะที่มาไหว้ครู ก็เป็นวิถีไทยที่สืบทอดกันมานานแล้วใช่ไหมคะ ภูมิใจมากเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ ใครดีคะ ไม่ได้
ทางนี้น้องกวาดนะคะเป็นผู้ชาย
อันนี้นะคะ
นะคะ
สวัสดีค่ะ ดีใจครับที่ได้ไหว้ครูครับ ดีใจไหมครับ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่อนางสาว
วันนี้นะคะได้มาร่วมงานไหว้ครูของทางคณะเนี่ย คุณพอลินรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาร่วมพิธีไหว้ครูนะคะเพราะว่าพิธีไหว้ครูเนี่ยนะคะมีมาตั้งแต่โบราณโบราณนะคะถือเป็นวิถีไทยของประเทศไทยเราเลยนะคะ
คงจะสืบทอดต่อไป
เป็นวัฒนธรรมที่คนเมื่อก่อนนะคะต้องมีการไหว้ครูเราจะทำทุกอย่างต้องมีการ
ก็ถือในด้าน ส่วนหนึ่งใช่ไหมครับซึ่งก็สรุปง่ายๆคือว่าการไหว้ครูมันเป็นวิถีไทยอย่างหนึ่งนั่นเองขอบคุณมากครับ
มีความรู้สึกไงครับ เกี่ยวกับการไหว้ครูในครั้งนี้ครับ
ก็รู้สึกดีอะค่ะ อยากให้มีกิจกรรมอย่างนี้ไปนานๆนะคะ เป็นกิจกรรมที่ดีอะค่ะ รุ่นน้องก็จะได้ศึกษากันไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ